ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะขอนำเสนอในหัวข้อ 8 ความเชื่อ รับวันสงกรานต์ ปี 2565 ทำแล้วรุ่งเรือง ในวันปีใหม่ไทย สงกรานต์คือประเพณีของประเทศไทย ลาว กัมพูชา พม่า ชนกลุ่มน้อยชาวไตร แถบเวียดนาม และมณฑลยูนานของจีน รวมถึงศรีลังกา และประเทศทางตะวันออกของประเทศอินเดีย สันนิษฐานกันว่า ประเพณีสงกรานต์นั้นได้รับวัฒนธรรมมาจากเทศกาลโฮลีในอินเดีย แต่เทศกาลโฮลีจะใช้การสาดสีแทน โดยจะจัดให้มีขึ้นในทุกวันแรม1ค่ำ เดือน 4 ซึ่งก็คือเดือนมีนาคม เมื่อครั้งก่อนพิธีสงกรานต์เป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว หรือชุมชน บ้านใกล้เรือนเคียง แต่ในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงให้พิธีสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลสงกรานต์ โดยได้ขยายออกไปสู่อาณานิคมเป็นวงกว้างมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนทัศนคติ ตลอดจนความเชื่อไป แต่เดิมในพิธีสงกรานต์จะใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นองค์ประกอบหลักของพิธี แก้กันกับความหมายของฤดูร้อน ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ ในวันนี้จะใช้น้ำลดให้แก่กัน เพื่อความชุ่มชื้น มีการขอพรจากผู้ใหญ่ มีการรำลึก และกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับ ต่อมาในสังคมไทยสมัยใหม่ เกิดเป็นประเพณีกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์ นับว่าวันสงกรานต์เป็นวันครอบครัว อีกทั้งยังมีประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่เดิม อย่างเช่น การสรงน้ำพระที่นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุข สงกรานต์เป็นคำในภาษาสันสกฤตที่หมายถึงการเคลื่อนย้าย โดยมีการอุปมาถึงการเคลื่อนย้าย การประทับในจักรราศี หรือการเคลื่อนเข้าสู่ปีใหม่ ตามความเชื่อของไทย และบางประเทศ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเพณีสงกรานต์นั้นมีสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ คู่กับตรุษ จึงมักเรียกรวมกันว่า ประเพณีตรุษสงกรานต์ หมายถึง การส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เดิมทีวันที่จัดสงกรานต์นี้ นั้นจะมีการคำนวณทางดาราศาสตร์ แต่ในปัจจุบันได้มีการกำหนดวันที่แน่นอน คือตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายน วันขึ้นปีใหม่ไทย คือวันเริ่มปีปฏิทินของไทย จนถึงพ.ศ. 2431 และมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นวันที่ 1 เมษายน เป็นวันปีใหม่ จนถึงพ.ศ. 2483 ความเชื่อกิจกรรมที่เหล่าชาวไทยยุคก่อนสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ที่นิยมทำกันในวันขึ้นปีใหม่ไทย อย่างเทศกาลสงกรานต์ โดยมีความเชื่อในการทำสิ่งเหล่านี้ จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ปลอดโปร่ง โล่งสบาย และเป็นการขอขมากรรมไปในตัวได้อีกด้วย ซึ่งมี 8 กิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. การทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเอง และอุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การทำบุญแบบนี้มักจะเตรียมไว้ล่วงหน้า นำอาหารไปตักบาตรถวายพระภิกษุที่ศาลาวัด ซึ่งจัดเป็นที่รวมสำหรับทำบุญ ในวันนี้หลังจากที่ได้ทำบุญเสร็จแล้ว ก็จะมีการก่อพระทรายอันเป็นประเพณีด้วย 2. การรดน้ำ เป็นการอวยพรปีใหม่ให้กันและกัน น้ำที่รดมักใช้น้ำหอม เจือด้วยน้ำธรรมดา การสรงน้ำพระ จะรดน้ำพระพุทธรูปที่บ้าน และที่วัด และบางที่จัดสรงน้ำพระสงฆ์ด้วยบังสกุลอัฐิ กระดูกญาติผู้ใหญ่ที่ตายแล้ว มักก่อเป็นเจดีย์ แล้วนิมนต์พระไปบังสกุล 3. การรดน้ำผู้ใหญ่ คือการไปอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ใหญ่มักจะนั่งลง แล้วผู้ที่รดก็จะเอาน้ำหอม เจือกับน้ำรดที่มือท่าน ท่านจะให้ศีลให้พรผู้ที่โปรด ถ้าเป็นพระก็จะนำผ้าสบงไปถวายให้ท่านผลัดเปลี่ยนด้วย หากเป็นฆราวาสก็จะหาผ้าถุง ผ้าขาวม้าไปให้ 4. การก่อเจดีย์ทราย เป็นการนำทรายมาก่อเป็นรูปคล้ายเจดีย์และประดับด้วยดอกไม้ต่างๆ อันนี้แทบจะไม่ค่อยได้เห็นในกลุ่มคนเมืองแล้ว 5. การปล่อยนกปล่อยปลา ถือเป็นการล้างบาปที่ทำไว้ เป็นการสะเดาะเคราะห์ร้าย ให้มีความสุขความสบาย ในวันขึ้นปีใหม่ไทยนั่นเอง 6. การนำทรายเข้าวัด ทางภาคเหนือนิยมขนทรายเข้าวัด เพื่อเป็นนิมิตโชคลาภ ให้มีความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ดุจทรายที่ขนเข้าวัด แต่ก็มีบางที่ เชื่อว่าตลอดปี การนำทรายที่ติดเท้าออกวัด เป็นบาป จึงขนทรายเข้าวัด เพื่อไม่ให้เป็นบาป กิจกรรมนี้เห็นได้ในบางพื้นที่เท่านั้นเอง 7. ทำบุญอุทิศกุศลให้แก่บรรพบุรุษ ถือว่าเป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ คือการทำความสะอาด นำสิ่งไม่ดีออกจากบ้านเรือนของเรา ปัดกวาดเช็ดถู เพื่อที่สิ่งไม่ดีในปีที่ผ่านมาจะหมดไป แล้วจะได้เริ่มต้นอะไรอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม การได้ระลึกถึงท่าน หรือการทำบุญ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี การทำบุญให้แก่บรรพบุรุษของเรา ก็ถือว่าเป็นการระลึกถึง และการแสดงถึงความกตัญญูอีกรูปแบบหนึ่ง 8. ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือน ถือว่าเป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ คือการทำความสะอาด นำสิ่งไม่ดีออกจากบ้านเรือนของเรา ปัดกวาด เช็ดถู เพื่อที่สิ่งไม่ดีในปีที่ผ่านมาจะหมดไป แล้วจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม แต่ไม่ว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้จะมีความเชื่ออย่างไร แต่อย่างหนึ่งเชื่อว่า สบายใจแก่ผู้ทำไม่มากก็น้อยเลยค่ะ นี่คือความเชื่อกิจกรรมที่เหล่าชาวไทยยุคก่อน สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ที่นิยมทำในวันขึ้นปีใหม่ไทย อย่างเทศกาลสงกรานต์ สุดท้ายนี้ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย หรือวันสงกรานต์ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน พร้อมครอบครัว ประสบความสุขด้วยจตุรพิธพรชัย สมบูรณ์พูนพ้นในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ